คุณผู้ชมค่ะ JO2 รอบนี้ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งมาด้วย เพราะว่าบอสโจโพสต์ไว้ค่ะเมื่อ 50 นาทีที่แล้วนะคะว่า 24 สิงหาคมนี้ค่ะ JO2 อุ๋งอิ๋งก็มาประธานห่างก็มาพร้อมความรู้และวิทยากรจากผู้สำเร็จหลายๆท่านเลยค่ะ รีบลงทะเบียนทักหลังไมค์ได้เลยตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เปิดรอบแรกค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปอย่างมากนะคะสำหรับการ ให้ความรู้ค่ะ แล้วก็การให้ ติดอาวุธค่ะเรื่องของการทำคอนเทนต์ออนไลน์นะคะในมุมมองของความสำเร็จของบอสโจยมนินทร์นามวงศารอบนี้ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งมาด้วยนะคะ แล้วก็เราได้เห็นโปสเตอร์ล่าสุดโอ้โหสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งโครงการเนี่ยมีชื่อว่าสร้างงานสร้างเงินจากมือถือเครื่องเดียวค่ะ หลักสูตร Beginner กับบอสโจครั้งที่ 2 นะคะ วันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ 2567 9 โมงค่ะถึง 5 โมงเย็นณ วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเราก็ยังจะได้พบกับเสี่ยนนท์ค่ะ เสี่ยนนท์ค่ะนนทพันธ์ที่มีผู้ติดตามใน YouTube มากกว่า 4.69 ล้าน 4.69 แสนนะคะ แล้วก็พี่ป๋อมแปมค่ะ 1.46 แสนนะคะพ่อกรรชัยค่ะวิไลศิลป์ผู้ติดตามมากกว่า 3.37 แสนนะคะ และน้องอุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะ หรือว่าอุ๋งอิงรัตนพรค่ะ ที่มีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า 4.69 แสนนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้เข้าร่วมอบรมในรุ่นแรกด้วยนะคะ นั่นก็คือครูน้อยแล้วก็เสี่ยอาร์มที่จะมาให้ความรู้สำหรับการเข้าอบรมในครั้งนี้ด้วย ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญเนอะอย่างที่เราบอกไปค่ะว่าวงการหมอลำนะเราเดินทางมาอยู่ในจุดที่เราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญละ เพราะว่าการที่หมอลำจะเติบโตได้คอนเทนต์มีส่วนสำคัญมากๆ ในการที่จะ lead แล้วก็นำให้คนต่างๆนะคะ ได้เล็งเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว คอนเทนต์เนี่ยมันสามารถสร้างตัวตนได้ สามารถสร้าง personal branding ให้กับผู้คนได้ ใครก็ตามค่ะที่ อยากที่จะไปเรียนนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้เลยนะคะ เพราะว่าพ่อโจให้ contact ในการติดต่อหรือทักไปทาง แฟนเพจ Facebook ของหนุ่มโจยมนมขอโทษค่ะ หนุ่มโจโยมนินนาวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้นะคะ เพราะว่าพ่อโจเนี่ยจะตอบเองเลยนะคะ ยังไงค่ะใครที่อยากที่จะไปเรียนก็ไปเรียนกันได้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะได้นะคะดิฉันบอกเลยว่าหลังจากที่ได้เห็นหลาย ๆ คนที่ไปเรียนแล้วเนาะนอกเหนือจากว่าถ้าคุณไม่ได้ทำคอนเทนต์ออนไลน์อ่ะ คุณก็ยังจะเอาความรู้เหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะไปต่อยอดความรู้อื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ารอบนี้ แค่ได้ไปเจออุ๋งอิ๋งก็คุ้มแล้ว ได้เจออุ๋งอิ๋งรัตนพรก็คุ้มแล้วนะคะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วยค่ะรอบนี้ที่สำคัญค่ะ รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรอบเนาะที่เราเชื่อว่าคนน่าจะเยอะมากๆได้ยินว่า คนลงทะเบียนไปเกินกว่า100คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดเนาะเพราะว่าเราต้องเติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา วอนค่ะว่าโจ ขอนแก่นไกลจริงๆไม่สามารถเลยที่จะไปได้อยากไปมากๆสำหรับโครงการนี้นะคะถ้ามีที่กรุงเทพจริงๆเราจะกรี๊ดจริงๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรอยู่ที่ขอนแก่นก่อนให้ความรู้ละแวกนั้นก่อนแล้วก็เชื่อว่าคนตรงนั้นน่ะหลายๆคนก็สนใจอยู่แล้วดูจากผู้ที่สนใจมากกว่าเป็นร้อยคนแต่ถ้าสมมติว่ามาที่กรุงเทพดิฉันบอกเลยว่าดิฉันต้องเป็นรุ่นนั้นแน่นอนดิฉันจะไม่พลาดนะคะเพราะว่า ใจอ่ะคือนอกเหนือจากแบบเอาดีนะนอกเหนือจากการที่ไปเจออุ๋งอิ๋งแล้วอะสิ่งสำคัญเลยคือเราได้ไปแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะในแง่ของการทำคอนเทนต์ว่าแต่ละคนอะประสบความสำเร็จยังไงบ้างลักษณะคอนเทนต์แบบไหนที่มีคนชอบแล้วก็ลักษณะคอนเทนต์แบบไหนที่แบบต้องห้ามนะคะในการที่จะแบบทำคอนเทนต์ลงไป ในสังคมออนไลน์ณปัจจุบันนี้ซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าออนไลน์ตอนนี้มันเติบโตขึ้นค่อนข้างมากแล้วก็เติบโตขึ้นค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวอย่างไรก็ดีแหละสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้เนาะเราได้เห็นเลยหลังจากที่เรามาอยู่ในวงการหมอลำอ่ะหมอลำทำให้เราได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้ว ความสำเร็จของคน คอนเทนต์สำคัญมากๆในการ lead แล้วก็ทำให้เกิดสังคมของการเรียนรู้สังคมของการพูดคุยยังไงก็ตามนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ใครที่อยากเรียนสามารถทักไปที่แฟนเพจของบอโจได้เลยนะจ๊ะรอบนี้เจอน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบาย